เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งงาน สำหรับงานมีดเล็กเล่มนี้ ฝักด้ามเป็นไม้ประดู่แดงนะครับ สีสดมาก นี่สีธรรมชาติของมันเลยนะครับ มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ด้ามประกบอัดหมุดทองเหลือง หมุดโมเสก มีหมุดร้อยด้ามนะครับ ทำจากเหล็กแหนบ ฝักฟิตนะครับ นี่ครับ สันประมาณ 5 มิล เปิดคม V ครับ V flat คมบางมาก จับถนัดมือนะครับ ด้าม 5 นิ้ว รับคมให้พร้อมใช้งานนะครับ หั่นสับซอยงานครัวก็ ใช้งานเฉพาะตัว ตามกำลังของมัน คมบางจะเน้นงานหั่นสับซอย ตัดเฉือน จะเหมาะกับคม แบบนี้ครับ ฝักฟิตนะครับ